สนับสนุนรายการโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่ อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2558 นะคะ กับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตี 8จนถึงตี 8 ครึ่งค่ะ แน่นอนค่ะและแต่ว่านะคะสำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ที่ประสบนิกรชาวจังหวัด Nakhonsithammarat ได้ร่วมกันถวายพระพรนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ในส่วนของจังหวัด Nakhonsithammarat จัดกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้า ก็มีพิธีทำบุญตักบาตรแล้วก็ตลอดทั้งวันนะคะ หน่วยงานภาคส่วนต่างๆ ก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้น แล้วก็ในช่วงเย็นค่ะที่สวนศรีธรรมโศกราชนะคะอำเภอเมืองจังหวัด Nakhonsithammarat หรือว่าเรือนจำเก่าก็มีกิจกรรมนะคะที่ชาวนครศรีธรรมราชได้รวมกันจัดขึ้นนะคะ ภายใต้ชื่องาน ชาวนครศรีธรรมราชรวมใจพักอนุรักษ์มรดกไทยค่ะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 2 จนถึงวันที่ 6 เมษายน 2558 ค่ะ เพื่อที่จะรวมกันแสดงความจงรักภักดี ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะและแต่ว่าก็หน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ยังมีรัฐวิสาหกิจ และก็พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะ ได้รวมกันวางผ่านภูมิค่ะ แล้วก็รวมกันถวายเครื่องราชสักการะ รวมถึงการ จุดเทียนนะคะถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่านค่ะและแต่ว่าก็กว่า 100 หน่วยงานเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมวานพางภูมินะคะ ในส่วนของกิจกรรมชาวนครศรีธรรมราชรวมใจพักอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ และแต่คืนที่ผ่านมาก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านสมานแสงสะอาดค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านสิริพัฒน์พัฒกุลนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat หัวหน้าส่วนราชการนะคะทางภาครัฐภาคเอกชน พี่น้องประสบนิกร ชาวจังหวัด Nakhonsithammarat แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งแรกแต่ว่านี้มีขบวนเกียรติยศค่ะ เป็นขบวนเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยนะคะนำโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ Nakhonsithammarat ค่ะ ภายใต้การนำของดร.วาสนานะคะ รวมไปถึงในส่วนของวิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhonsithammarat ค่ะ ก็ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ กิจกรรมชาวนครรวมใจผักอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ ก็จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 6 เมษายน มีกิจกรรมมากมายนะคะ บนเวทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดง แฟชั่นโชว์นะคะพายกเมืองนครการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งจากโรงเรียนชะอวดวิทยาคารค่ะแล้วก็การแสดงภาคบันเทิงอีกมากมายนะคะด้านล่างค่ะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าราคาถูกอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะก็มีขึ้นจนถึงวันที่ 6 เมื่อที่บอกไปนะคะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันได้ไปร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านกันและแต่คืนก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะก็ได้รวมกันสวมใส่เสื้อสีม่วงค่ะก็ม่วงกันทั้งงานนะคะแต่ว่ารวมไปถึงแสงเทียนที่สว่างไสวที่ชาวนครศรีธรรมราชได้พร้อมใจกันนะคะแสดงถึงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศกิจกรรมชาวนครศรีธรรมราชรวมใจผักอนุรักษ์มรดกไทยค่ะไปดูข่าวต่อไปค่ะสำหรับบรรยากาศของการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะอีกหนึ่งหน่วยงานที่จัดกิจกรรมขึ้นนั่นก็คือสำนักงานกศน.จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะจัดกิจกรรมวันรักการอ่านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ จัดขึ้นกันที่ หอสมุดประชาชนนะคะจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะท่านสมานแสงสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านก็เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันรักการอ่านนะคะวันที่2เมษายน 2558 ค่ะก็เพื่อที่จะรวมการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งนี้วันที่2เมษายนนะคะนอกจากเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านแล้วก็ยังกำหนดให้เป็นวันรักการอ่านประกอบด้วยทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้กำหนดให้การอ่านเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติมีหน่วยงานทางภาคเอกชนภาครัฐบาลได้จัดกิจกรรมขึ้นเกี่ยวกับหนังสือแล้วก็การรณรงค์การส่งเสริมการอ่านการรักการอ่านนะคะ สำนักงานกศน.จังหวัด Nakhonsithammarat เองก็มีนโยบายในการสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ก็กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชนเพราะการอ่านถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสามารถเสริมสร้างความรู้ความคิดจินตนาการและสร้างคนให้ฉลาดรู้เท่าทันสังคมในโลกด้วยค่ะด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านก็ได้กล่าวว่าการอ่านเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะหนังสือมีประโยชน์นอกจากจะให้ความสนุกเพลิดเพลินนะคะก็ยังเสริมสร้างความรู้ความคิดจินตนาการแล้วก็สร้างคนให้ฉลาดรู้เท่าทันในสังคมโลกการจัดกิจกรรมวันรักการอ่านจึงถือเป็นมิติใหม่มิติที่ดีให้กับเยาวชนและก็ประชาชนค่ะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรักการอ่านมากยิ่งขึ้นถือเป็นการเปิดโลกทัศน์ทำให้คนเนี่ยมีความรู้มีปัญญานำความรู้ไปพัฒนาตนเองแล้วก็ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะภายในงานก็มีนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะกิจกรรมการแสดงจากนักเรียนนักศึกษากศน.กิจกรรมนักเขียนพบนักอ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการจำหน่ายสินค้านะคะก็คือหนังสือที่ ราคาถูกแล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วก็การฝึกอาชีพด้วยค่ะ น่าสนใจนะคะงานมีจนถึงวันนี้ค่ะใครที่สนใจก็ไปรวมกันได้ที่บริเวณหน้าหอสมุดประชาชนจังหวัด Nakhonsithammarat หรือว่าบริเวณสนามหน้าเมืองนะคะมีกิจกรรมมีโดมใหญ่ๆอยู่ก็เข้าไปดูกันได้ค่ะนัก อ่านนักเขียนพบนักอ่านนี่ก็น่าสนใจค่ะไปดูกันนะคะว่านักเขียนมีใครบ้างนักอ่านมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะจากกศน.ทั่วทางจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะคะไปเขตอำเภอสิชลกันบ้างก็จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีเจริญพระชนมายุครบ5รอบค่ะนี่ทางวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านอำนาจเต็มทรงไส้ค่ะนายกสภา สถาบันการศึกษา อาชีวศึกษาภาคใต้หนึ่งนะคะเป็นประธานพิธีเปิดกตัญญูรำลึกข้อขมากรรมต่อบิดามารดาแล้วก็ปรงพรมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีเจริญพระชนมายุครบ5รอบโดยมีพระครูวินิตธรรมานุกูลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดครัวช่วยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน36คนค่ะโดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำค่ะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิชลได้ให้การต้อนรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพนะคะเจริญพระชนมายุครบ5รอบในวันที่2เมษายน 2558 และแต่ว่านะคะซึ่งนักศึกษาของวิทยาลัยเนี่ยได้เต็มใจได้เข้าร่วมกิจกรรมถึง36คนนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมการบวชสามเณรฤดูร้อนด้วยสำหรับกิจกรรมมีพิธีขอขมาพ่อแม่ผู้ปกครองการใช้ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวและก็เช็ดเท้ามากอด มาห้อมนะคะมีการเอาโหสิกรรมซึ่งกันและกันซึ่งบรรยากาศนี่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะหลังจากนั้นก็มีการปลงผมผู้ปกครองทั้งหมดได้รวมกันนะคะปลงผมให้กับลูกหลานมีการแห่นาคทั้งหมดไปยังวัดปันนารามหมู่ที่12ตำบลทุ่งปรังอำเภอสิชลค่ะซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ4กิโลนะคะก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมภายในวัดนะคะก็จะมีการนุ่งข้าวห่มข้าวตลอด3วัน4คืนนะคะแล้วก็จะมีพิธีบวชสามเณรหมู่พร้อมกันทั้ง36รูปด้วยค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอสิชลโดยวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะคะภายใต้การนำของเรืออากาศโทสมพรปานดำค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะคะก็จัดกิจกรรมขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะให้ เยาวชนนักเรียนนักศึกษานะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมได้ข้อขมาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ดูแลเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในครอบครัวสถาบันหลักค่ะถ้าเกิดว่าเรามีความ รักมีความสามัคคีมีความเข้มแข็งในครอบครัวนะคะปัญหาอื่นๆก็จะไม่เกิดขึ้นหรือว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ความรักในครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะดีๆว่าเช้าๆนำมาฝากกันสำหรับพื้นที่อำเภอสิชลค่ะอีกหนึ่งข่าวค่ะก่อนจะปิดเบรกแรกนะคะที่วัดสะไครก็จัดกิจกรรมเหมือนกันค่ะนะคะจัดพิธีบรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อนก็เพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพนะคะนี่ก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองของเราอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่วัดสะไครนะคะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะท่านสิริพัฒน์พัฒกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการบรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อนค่ะเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่2 เมษายน 2558 เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและก็รวมกันบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะโดยในการประกอบพิธีครั้งนี้มีผู้สนใจนะคะสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อบรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อน ก็กว่า30คนด้วยกันนะคะซึ่งทั้งหมดก็จะรวมกันบำเพ็ญความดีถวายเป็นพระราชกุศลและก็ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาค่ะทั้งนี้จากสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายทางด้านสังคมด้านเศรษฐกิจการเมืองศีลธรรมและก็ปัญหาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอาชญากรรมนะคะปัญหาเหล่านี้ค่ะหากเกิดขึ้นนะคะจากการดำรง คาดการดำรงชีวิตนะคะตรงนี้ก็เพื่อที่จะได้รวมกันส่งเสริมให้ทุกๆคนนะคะมีศีลธรรมอย่างจริงจังเป็นรู้เป็นระบบโดยในสังคมไทยปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงตามวัฒนกรรมใหม่ๆนะคะ บทบาทและก็วิถีสังคมไทยเป็นไปตามสถานการณ์บ้านเมืองปัญหาต่างๆก็ตามมานะคะหนึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะสามารถกล่อมเกลาจิตใจนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาเยาวชนอันเป็นทรัพยากรเป็นทรัพยากรของชาติเนี่ยให้มีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจนะคะให้สามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะโดยการนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะในช่วงของวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะซึ่งเมื่อที่น้องกิ๊ฟได้บอกไปตั้งแต่แรกนะคะทุกๆหน่วยงานในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัด Nakhonsithammarat ได้ร่วมกันจัดขึ้นค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีอีกหลากหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจพักตรงนี้กันสักเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
หายนะที่มากับพฤติกรรมมนุษย์ ทั้งความแห้งแล้ง ความร้อน แหล่งน้ำแห้งขอด การตัดไม้ทำลายป่า ระบบนิเวศยับเยิน เริ่มเสียแต่วันนี้ รักษาป่าไม้ แหล่งน้ำ เพื่อเป็นมรดกอันชุ่มเย็นไว้ให้ลูกหลาน
ทรัพยากรสมบัติประเทศชาติ หน้าที่ราษฎร์หน้าที่รัฐร่วมรักษา จิตสำนึกอนุรักษ์และพัฒนา ร่วมปกป้องร่วมรักษางาช้างไทย ไม่ซื้อขายงาช้างที่ผิดกฎหมาย รัฐร่วมรวมใจประชา รู้อนุรักษ์รู้รักษาทรัพยากร
ความสนุกสนานแบบนี้พบได้ที่ Nakhonsithammarat
ช่วงที่2ของรายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะยังคงอยู่กับบรรยากาศข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะแล้วก็ยังคงอยู่กับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะสมเด็จพระเทพนะคะนี่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ก็ได้จัดเลี้ยงอาหารแก่ผู้ต้องขังขณะที่เรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat เขาเตรียมนะคะปล่อยตัวนักโทษกว่า200คนค่ะเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในโอกาสที่พระองค์เจริญพระชนมายุ5รอบ60พรรษาค่ะ กิจกรรมก็จัดขึ้นกันที่เรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ท่านพีรศักดิ์ ขินเมืองเก่าก็ได้เดินทางไปยังเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat เพื่อจัดเลี้ยงขนมหวานลอดช่องแก่ผู้ต้องขังถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ5รอบ60พรรษา2 เมษายน 2558 ค่ะ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ได้ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เรือนจำและก็ดูแลเรื่องสวัสดิการของผู้ต้องขังให้เป็นไปตามหลักของมนุษยธรรมพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่เรือนจำปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อขจัดปัญหายาเสพติด ขณะที่นายโสพลยิมปรีชาผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat ก็เปิดเผยว่าเรือนจำกลาง Nakhonsithammarat นะคะเป็นเรือนจำขนาดใหญ่รับผู้ต้องขังจากจังหวัดภาคใต้ปัจจุบันมีผู้ต้องขังรวม 7,075 คนนะคะส่วนใหญ่ต้องคดียาเสพติดซึ่งถือว่ามีความแออัดเนื่องจากสถานที่สามารถรองรับผู้ต้องขังได้เพียง 3,000 คนเท่านั้นนะคะขณะที่จำนวนผู้คุมเนี่ยก็มีเพียง 160 คนก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงค่ะจึง ต้องการขอรับการสนับสนุนนะคะจากตชด.และก็ว่าจ้างรปภ.ค่ะช่วยดูแลเพิ่มเติมทั้งนี้หลังจากดำเนินการเข้มมาตามมาตรการนครโมเดลนะคะก็ได้ส่งผลให้การกระทำผิดภายในเรือนจำทางการลักลอบนำเข้ายาเสพติดแล้วก็โทรศัพท์ลดน้อยลงนะคะโดยเฉพาะไม่พบปัสสาวะสีม่วงในผู้ต้องขังแม้แต่รายเดียวในการตรวจหายาเสพติดค่ะนี่ก็ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้บัญชาการเรือนจำกันก่อนนะคะ
เราจะไม่ละเว้นไม่ว่าเวลากลางวันหรือกลางคืน ขอให้ทางตำรวจหรือทางหน่วยปปสหรือ หน่วยยาเสพติดที่ทำเรื่องนี้นะครับ ประสานมาได้เลย ผมได้ให้เบอร์ไลน์ให้ได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ กลางคืน ตี 1 ตี 2ก็โทรมาได้นะครับ
นะคะจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ต้องขังเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเรือนจำกลาง Nakhonsithammarat ของเราเป็นเรือนจำความมั่นคงขนาดใหญ่รับนักโทษนะคะจากภาคใต้ทั้งหมดทั้ง14จังหวัดภาคใต้จริงๆแล้วสามารถรองรับได้เพียง 3,000 คนแต่ปัจจุบันเรามีนักโทษนะคะที่อยู่ในเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat กว่า 7,000 คนนะคะ 7,075 คนค่ะถือว่าเยอะคือครึ่งเกินครึ่งนะคะที่ว่ารองรับอยู่แล้วก็จำนวนผู้คุมเนี่ยมีเพียง160 คนตอนนี้ก็ทราบว่าผู้คุมเองเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องออกมากินข้าวข้างนอกเลยทางเรือนจำเขาจะมีจัดเลี้ยงอาหารเช้าเที่ยงเย็นเพื่อที่จะไม่ให้ ให้ผู้คุมเนี่ยได้ดูแลนักโทษนะคะเพราะว่าจำนวนผู้คุมกับจำนวนนักโทษนี่ดูแล้วค้ามันต่างกันมากนะคะในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเจริญพระชนมายุครบ5รอบนะคะ60พรรษาในวันที่2เมษายน 2558 ที่ผ่านมานี้นะคะทางเรือนจำก็เตรียมค่ะที่จะปล่อยตัวผู้ต้องขังนะคะกว่า200 คนค่ะก็เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลค่ะถือว่าเป็น หนึ่งในกิจกรรมนะคะที่ทุกๆองค์กรได้รวมกันถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านค่ะไปดูกิจกรรมที่ดีๆเกิดขึ้นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะอบรมผู้นำยุคใหม่ค่ะนิทางมูลนิธิพัฒนาข้าราชการนะคะรวมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะจัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำยุคใหม่เพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยได้รับรู้ระบบราชการเข้าใจในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการค่ะ นายขจัดภัยบุรุษพันธ์ค่ะประธานมูลนิธิพัฒนาข้าราชการได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำยุคใหม่ค่ะรุ่นที่1ที่ห้องประชุมโรงแรมทวิโลตัสจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะทั้งนี้โครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้นำยุคใหม่นะคะจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิพัฒนาข้าราชการรวมกับศูนย์บริการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบุคลากรเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะรับทราบปัญหาของระบบราชการเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิรูประบบราชการแล้วก็เข้าใจถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆในการทำงานให้ประสบความสำเร็จรวมทางการสร้างความเข้าใจอันดีแล้วก็การมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดระหว่างภาคราชการภาคเอกชนและระหว่างข้าราชการของหน่วยงานต่างๆค่ะเพื่อร่วมกันสร้างแล้วก็ปลูกจิตสำนึกในการเสียสละยึดมั่นในระเบียบวินัยรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงและผู้ที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ก็ จะสามารถ นำความรู้และก็ประสบการณ์ไปใช้ในการทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะสำหรับการอบรมก็มีตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะวันที่3เมษายนมีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งหมด150คนค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะการอบรมผู้นำที่ดีถ้าเกิดว่าเรามีความเสียสละมีความรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็สังคมเนี่ยก็จะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถที่จะเอาเป็นแบบอย่างได้สังคมของเราก็จะปกติสุขนะคะอยู่กันอย่างมีความสุขและที่สำคัญการทำงานที่ออกมาก็จะดีแล้วก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะจัดพิธีทำบุญทางศาสนาเนื่องในวันคลายวันสถาปนาครบปีที่23ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสะอานค่ะนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญทางศาสนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครบปีที่23ค่ะโดยมีดร.สุเมธแยมนุนนะคะรักษาราชการแทนอธิการบดีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และก็คณะกรรมการการรณรงค์ให้มีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่จังหวัด Nakhonsithammarat กรรมการสภามหาวิทยาลัยในอำเภอท่าศาลาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติในจังหวัด Nakhonsithammarat และก็พี่น้องประชาชนโดยรอบของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ร่วมพิธีที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะสำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสดังกล่าวประกอบด้วยการประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก็คือทางศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาพุทธตามลำดับค่ะจากนั้นก็เป็นการปาฐกถาพิเศษในเรื่องครูในฝันนะคะโดยศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสะอานนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะแล้วก็มีการมอบโล่เกียรติยศค่ะแก่ ผู้บุคคลที่มีผลงานนะคะดีเด่นตามภารกิจของมหาวิทยาลัยทั้ง4ด้านค่ะการมอบโล่รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะมวล.แล้วก็หน่วยงานต้นแบบสถานที่ทำงานน่าอยู่แล้วก็บริการเด่นนะคะการมอบโล่เชิดชูเกียรติบุคคลที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องครบ10ปี15ปีแล้วก็20ปีตามลำดับค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะไม่ว่าการแข่งขันฟุตซอลเชื่อมความสามัคคีมวล.ครบปีที่23ระหว่างศิษย์เก่ากับศิษย์ปัจจุบันบุคลากรกับประชาชนทาสลานะคะแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัด Nakhonsithammarat กับสื่อมวลชนนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆในจังหวัด Nakhonsithammarat นอกจากนี้ก็เพื่อที่จะรวมกันฉลองนะคะเนื่องในโอกาสดังกล่าวด้วยนะคะชมรมจักรยานมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะก็ได้รวมกับสโมสรวลัยลักษณ์ชมรมจักรยานนักศึกษามวลัยลักษณ์นะคะศิษย์เก่าวลัยลักษณ์ค่ะและก็ชมรมจักรยานจังหวัด Nakhonsithammarat ก็ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นจักรยานสร้างสุขด้วยนะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 23 ปี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะและแต่ว่ามีโอกาสได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยเป็นกิจกรรมดีๆเป็นเกียรติแก่จังหวัด Nakhonsithammarat กับการแข่งขันโอลิมปิกนะคะฟิสิกส์ระดับชาติค่ะซึ่งในส่วนของภาคใต้ของเรานะคะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็ได้เป็นศูนย์จัดแล้วก็ยังมีนะคะศูนย์จากทั่วประเทศค่ะได้เดินทางมารวมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยสำหรับโอลิมปิกฟิสิกส์ระดับชาติค่ะใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะคะที่อาคารไทยบุรีค่ะเขามีการแข่งขันกันอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าศูนย์ที่ Nakhonsithammarat ก็ อยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยนะคะนี่เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat แล้วก็รวมไปถึงประเด็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วที่สำคัญในเรื่องของการใช้น้ำค่ะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งนะคะฝุ่นไม่ตกลงมาเราอาจจะไม่มีน้ำใช้หรือว่าต้องใช้กันอย่างประหยัดนะคะมีที่กักเก็บน้ำก็ต้อง รองรับเอาไว้ในช่วงของการเปิดปิดน้ำที่เทศบาลได้กำหนดเอาไว้ฝากกันไว้ด้วยค่ะด้วยความห่วงใยจากรายการเช้านี้ที่เมืองนครวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะน้องกิ๊บปินมณีนาควารีพร้อมด้วยทีมงาน NBT Nakhonsithammarat ทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ